สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอนำท่านเดินทางสู่ ชั่วโมง ที่เราเรียกกันว่า
ยี่สิบห้า
ยี่สิบห้า
น
น
ค่ะ
ครับ เป็นชั่วโมงที่ท่านผู้ชมจะได้เป็นตัวของท่านผู้ชมเอง เพราะว่าตลอดทั้งวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็เป็นตัวของคนโน้นบ้างคนนี้บ้าง จนไม่มีเวลาที่จะเป็นตัวของท่านผู้ชมเอง ฉะนั้นชั่วโมงนี้ล่ะครับเป็นชั่วโมงที่ท่านผู้ชมจะได้อยู่กับตัวท่านผู้ชมเอง ต้องการจะทำอย่างไรหรือจะไม่ทำอะไรก็สามารถเลือกทำได้หรือไม่ทำในชั่วโมงนี้ครับ คุณอ้อครับ
ค่ะ
จำได้ไหมครับว่าสัปดาห์ที่ผ่านมา เราพาท่านผู้ชม ไป รู้จักอะไรกันบ้างครับ
โอ้โห สัปดาห์ที่แล้วนะคะ จะบอกว่าเป็นเหมือนซีรีส์เรื่องหนึ่งเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชม ดิฉันไปเกี่ยวกับอาหารการกินในเวลากลางคืนของ ยี่สิบห้า นโอ้โห แต่ละที่อร่อยมากๆเลยค่ะ
ครับที่ต้องทำอย่างนี้ก็เพราะว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมได้รู้ว่าตอนค่ำกลางคืน
จริงค่ะ ค่ะ
ดึกดื่นเที่ยงคืนมีอาหารการกินอะไรและอาหารการกินร้านเหล่านี้นะครับเป็นร้านอร่อยทั้งสิ้น
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่ร้านประเภทที่เราเรียกกันว่าตลาดโต้รุ่ง แต่ว่าเป็นร้านที่เขาเปิดขึ้นเพื่อขายทั้งคืนเลยโดยเฉพาะ เราได้นำเสนอ ให้ทีเดียวสามตอน
ใช่ค่ะ เป็นซีรีส์เลยเนาะ
เป็นซีรีส์หรือไตรภาคเลยดูกันอย่างอิ่มอ่อนแต่วันนี้จะมีเรื่องที่น่าสนใจมากกว่านั้นครับคุณอ้อครับท่านผู้ชมครับเพราะนอกจากท่านผู้ชมจะได้รู้จักร้านอร่อยยามเที่ยงคืนแล้วคราวนี้ท่านผู้ชมก็จะรู้จักตลาด
ค่ะ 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 อืม
ตอนกลางคืนบ้าง
ว้าว เป็นตลาดที่สามารถที่จะเดินช้อปปิ้งได้ด้วยหรือเปล่าคะ
แน่นอนครับเพราะว่า ร้านอาหารก็ขายกันแค่อาหาร
ค่ะ
กินอาหารอร่อยกันไปแต่ คราวนี้คืนนี้จะเป็นอีก ไตรภาคหรือเป็นสามตอนต่อกันนะครับให้ท่านผู้ชมได้รู้จักตลาดที่เขาขายกันตอนกลางคืนขายกันตลอดทั้งคืนซึ่งตลาดเหล่านี้มีความหลากหลายแตกต่างกันไม่ใช่ว่ามีแค่อาหารเท่านั้น
ค่ะ
มีอะไรมากมายอย่างที่จะพูดกันตามภาษาคำโบราณค่อนข้างจะไม่ สุภาพนักแต่ว่าฟังเถอะครับไม่น่าเกลียดหรอกครับ ตลาดเหล่านี้มีสินค้าขายตั้งแต่สักกระเบือยันเรือรบครับ
ยัน โอ้โอ้โหพูดง่ายๆว่ามี everything ทุกสิ่งอย่างเลยนะคะอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าหนูอยากได้พวกรองทงรองเท้าก็มีใช่ไหมคะ
ครับ อ๋อแน่นอนได้ทุกอย่างแม้จะหนูอยากจะได้แฟนสักคนใน
อ้า
ในตลาดนี้ก็มีนะครับเพราะหนุ่มเขาก็ไปหาสาวสาวก็ไปหาหนุ่ม ก็เป็นตลาดทุกอย่างรวมทุกอย่างน่าสนใจมากเลยคุณอ้อสนใจไหม
ค่ะ อืม สนใจมากๆเลยค่ะไม่ไม่
สนใจไปเรื่องหาหนุ่มหรือไง
สนใจที่จะไปช้อปปิ้งด้วยแล้วไปทานอาหารอร่อยๆในเวลากลางคืนแบบนี้
แล้วจะทานคนเดียวหรือ
นั่นน่ะสิต้องชวนคุณอาไปด้วย
<laughs> ท่านผู้ชมครับผมจะให้คุณอ้อเป็นผู้เดินทางไปสู่ตลาดที่เราเรียกว่าตลาดกลางคืน
<laughs> ค่ะ เย
ยี่สิบ้ห้านอครับอดใจรอสักครู่เดียวครับ
ค่ะ